ทุกคนนะคะ เดี๋ยวแม่ค่อยขึ้นไลฟ์ <coughs> แม่ก็จะมาพูดประเด็นที่บอสเพิ่นออกรถนี่แหละ ก็มีแม่รู้ว่ามันมีคำถามอยู่แล้วว่า เออ บอสก็ออกรถไป 10 คันแล้วทำไมไม่ให้ลูกอุ๋งอิ๋งเซอร์ไพรส์สักคัน มีแน่นอนคำถาม บางคนก็มีในใจ บางคนก็ถามมาแล้ว ในคอมเมนต์ในไลฟ์สดวันนี้ แม่ก็จะมาพูดตอกย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะในวันที่บอสเขาลงทุน เขาไม่ได้มาบอกเรา วันที่บอสลงทุนกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพิ่นบ่ได้มาบอกเฮาเด้ว่าลงทุนไปเท่าใด เออเพิ่นมีเท่าใดเพิ่นก็ลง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 ไปคือลงสิขาดทุนกำไรสิดังบ่ดังเราบ่ฮู้เราลงทุนไปแล้ว แม่ก็เชื่อว่าไม่น้อยนะสำหรับการลงทุนในวันนั้น เพราะลูกอิ๋งไม่ได้มาจากนักร้องที่สมมุติว่าเป็นแชมป์จากไมค์ทองคำแล้วบอสมาโปรโมทอันนี้เพราะเขามีกระแสมาแล้ว โอกาสที่จะดังก็สูงมาก เออบอสก็กล้าลงทุนอย่างนั้น ก็สมควรลงทุน แต่ทีนี้ลูกอิงมันไม่มีกระแสเลย เป็นเด็กบ้านๆแม้แต่เงินเติมน้ำมันรถยังไม่มีอ่ะ แต่บอสก็กล้าลงทุนกับน้องเรื่องนี้แม่เคยพูดมาแล้ว แต่แม่ก็ต้องมาตอบอีก เพราะมันมี FC ใหม่เข้ามาไง เขาเห็นแต่ตอนที่บอสกอบโกยผลประโยชน์ คือเอาใช้คำว่ากอบโกยเลยล่ะ ตอนเนี้ยเออเพราะถึงเวลาที่เขาต้องกอบโกย เขาลงทุนมาเยอะแล้ว ปีกว่ามาเนี้ย ตั้งแต่อีหลาน้อยมาอยู่กับบอสบอสก็จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ไหนจะคิดคอนเทนต์สร้าง story จะทำยังไงให้คนมองเห็นอุ๋งอิ๋งในมุมที่พอดีที่เหมาะกับตัวน้อง บอสก็คิดคอนเทนต์ต่างๆเลย คิดขึ้นมาทำคลิปสั้นคลิปเรียว พาน้องไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่งานเลี้ยงเหมือนงานไหมขอนแก่นตอนนั้นน้องเพิ่งเข้าวงสาวน้อย ความจริงบอสจะเอาคนอื่นไปก็ได้ เพราะบอสยังไม่รู้ผลงานอุ๋งอิ๋งเป็นยังไง เพราะน้องไม่ได้มีอัลบั้มที่โด่งดังมาก่อน ถ้าเหมือนคุณเวียงนิลมนแบบเนี้ยคือเขามีผลงานมาแล้วบอสก็เอาไปโชว์ได้ เพราะดังอยู่แล้ว แต่บอสเอาคนที่ไม่มีผลงานที่โดดเด่น คืออุ๋งอิ๋งไปโชว์ ไปออกงานดอกฝ้ายเอ้ยผ้าไหมขอนแก่นถามว่ามันเสี่ยงไหมเสี่ยงกับกระแสตอบรับ มันเสี่ยงแน่นอน ไม่รู้จะบวกหรือลบ เพราะเอาคนที่คนไม่รู้จักเลย แต่ทุกคนบอสโจบอกว่า เออ ผมจะเอาศิลปินคนนี้ไปนะ เจ้าภาพบอกได้ ทำไมเขาจึงบอกว่าได้ เพราะคำว่าโจยมนินทร์มันการันตีไว้แล้ว เราต้องย้อนไปนะลูก สำหรับคนที่บอกว่า บอสโจคือบ่แบ่งอีหล่าแหน่ จั่งซั้นจั่งซี้ ในวันที่เขาลงทุนน่ะ เขาลงไปเยอะ เขาบ่ได้มาบอกเฮา เฮาน่ะเห็นแต่ตอนอีหล่าดังแล้ว บอสโจก็มีเงินมีทองไหลมาทุกทิศทุกทาง ลาวมีเงินก็จริง ลูกอุ๋งอิ๋งดังก็ใช่ แต่ถ้าบอสโจนั่งรอรับส่วนแบ่งจากการที่พาน้องไปออกทีวี บอสเป็นคนพาไป เปรียบไปแล้วก็เหมือนผู้จัดการ บอสอาจจะได้ 20% จากการที่พาน้องไปโชว์รายการทีวีต่างๆ นั่นมันเป็นยุคสมัยก่อน เหมือนผู้จัดการเขาก็จะได้ 20% 30% แต่ต้องไม่ใช่ในความคิดของโจยมนินทร์ คุณไปฉันก็ต้องได้โชว์ด้วย เพราะฉันก็มีผลงานของฉัน ลูกอิ๋งได้แสน บอสก็ต้องได้แสน คือเขาเป็นคนที่พลิกรายได้ของคำว่าผู้จัดการก็ได้ มาเป็นผลประโยชน์แบ่งครึ่ง เนี่ย มันทำได้ และมันก็ทำได้สำเร็จด้วย แกจึงได้เงินเยอะไง แล้วแกเป็นเจ้าพ่อโซเชียล แกคือผู้ทรงอิทธิพลเรื่องโซเชียล แกรู้ลึกรู้จริง เพราะแกตั้งใจทำ คนเฮานี่พอตั้งใจทำมันต้องสำเร็จ แกจะรู้จุดอ่อนจุดด้อยจุดแข็ง แกไม่ได้ให้แสงอย่างเดียว แกสอนวิธีหลบดรามงดราม่า มีคนด่า มีคนแซะ ลูกอุ๋งอิ๋งต้องรับให้ได้ มันต้องมี พอลูกดัง จะต้องมีคนมาว่าลูก มาด่าลูก โน่นนี่นั่น ลูกต้องรับให้ได้ นี่คือเขาสร้างภูมิต้านทานให้กับลูกอุ๋งอิ๋งแล้ว คือแกเป็นทุกอย่างให้กับน้องน่ะ บอสโจ ที่ผ่านมานะ เพราะนั้นเราเนี่ยจะมาเห็นในวันที่อุ๋งอิ๋งดัง ดัง พาวงดัง แต่เบื้องหลังที่จุดแสงหรือดัน หรือเป็นผู้ลงทุนทำบั้งไฟเงินล้านน่ะ ใครเป็นคนจ่ายตังค์ก็คือบอสโจ เมื่อบั้งไฟเงินล้านนี่มันทะยานขึ้น และมันชนะคู่ต่อสู้ทั้งหมด บอสโจก็เท่าแต่กอบโกยเก็บเอา บัดทีนี้มันออกดอกออกผล ลาวก็บ่ได้กินคนเดียว ลาวก็แบ่งวงแบ่งหยังแหน่ แบ่งทีมงาน และแกก็สร้างโซเชียลขึ้นมาเพิ่ม คือแกสอนโซเชียล มี J01 02 มีภาค 1 แล้วก็มีภาค 2 แล้วเชื่อว่าจะต้องมีไปเรื่อยๆ น่าจะไปทั่วประเทศ อนาคตไม่แน่เราอาจจะไปสอนภาคเหนือก็ได้ อาจจะมาสอนภาคใต้ก็ได้ มันเป็นไปได้หมด หรือเราอาจจะมาเปิดสอนกรุงเทพก็ได้ มันอยู่ที่ว่ามีใครพร้อมที่จะสมัครไปเรียนกับแกไหม ถ้า100คน มีคนไปเรียนกับแกคนละ 4,000 กว่าบาท 4,000 กว่าคูณไป100แกมีรายได้หลายแสน เหมือนวันที่24ที่ผ่านมา นี่ก็ต้องยอมรับ มันคือมันสมองของเขา เขาคิดแล้วเขาก็ทำ วันวันหนึ่งเราบ่ค่อยนอน เราคิดอย่างเดียว เงินมันจึงมาไหลมาทุกทิศทุกทาง ถ้าสิบอกว่า โอ๊ย มาเอาเงินจาก รายได้จากองค์กร เวลาอันเจ้าภาพจ้างมินิคอนเสิร์ต จ้างวงใหญ่ รับเชิญอีหลาแน่ แค่นั้น มันยังไม่ ภาษาใต้ว่ายังไม่ร้อย มันต้องยิ่งใหญ่กว่านั้น เขาจึงคิดวิธีหาเงิน ก็เขามีช่อง YouTube เขาทำหนังสั้นเดอะซีรีส์ อ้าว ทำหนังคายอ้อ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ถ่ายอยู่ แต่รายได้มันปังๆแล้วเพิ่นออกรถ10คันพู้นน่ะ ทีนี้คนก็เห็นว่า โอ้ บอสโจคือได้เงินหลายแท้ มันล้วนเกิดรายได้ที่ได้มาล้วนจากการขยัน ของเขา เราบ่หลับบ่นอน เฮานี่ยังได้นอนเร็วเด้ ได้นอนอิ่ม กินอิ่ม <laughs> นอนหลับ แต่บอสเพิ่นได้นอน3ชั่วโมง 4ชั่วโมง เรามาดักนอนเอายามกลางเว็นเอา มื้อละชั่วโมง 2ชั่วโมง แม่ว่าเราบ่ค่อยได้นอน มันก็คุ้มค่าแล้วกับที่เพิ่นเมื่อย อีหลี คลิปนี้นะคะ ใครมาแล้วก็แชร์ไป นะคะสำหรับคนที่ตั้งความคำถามเนาะ ว่า ถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งบอสโจก็ไม่รวยในวันนี้ อันนี้มันแค่ปลายเหตุ แต่ถ้าไม่มีบอส อุ๋งอิ๋งก็ไม่ดังนะ <laughs> เห็นไหมคะ ถ้าเขามองว่า มันมีหลายคอมเมนต์อยู่ ถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งบอสโจก็ไม่รวย บอสโจก็ไม่ปัง อ้าว แต่ถ้าไม่มีบอสโจก็ไม่มีอุ๋งอิ๋งแน่ลูก คำนี้มันยังคง มั่นคงอยู่เสมอ ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ บอสโจคือผู้ทรงอิทธิพล เรื่องคำว่าโซเชียล เราเก่ง เราเก่ง เราคิด เราลงมือทำ แกไม่รอวันนี้พรุ่งนี้ แกลงมือทำเลย เพราะแกเรียนรู้กับมัน ประสบการณ์9ปีมันสอนโจยมนินทร์ให้เขารู้จักพลิกแพลง หาเงิน ขนาดแม่3ปีที่เรียนรู้กับแกมองการทำงานของบอสเนี่ย แม่ก็ยังได้ข้อคิดหลายอย่างเลย เพียงแต่ว่า แม่เรียนมาน้อย แม่อ่านภาษาอังกฤษบ่ออก เออ แม่เรียนมาน้อยลูก แม่อยากจะไปเรียนเพิ่มเติม แต่บางทีก็ไม่รู้จะเรียนทำไม แก่แล้วพะนะ เออ แต่เหมือนอย่างว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าคุณใฝ่รู้มันต้องได้ใช้ประโยชน์ในการเรียนแน่นอน อย่างน้อยเราก็สามารถสื่อสารกับคนที่เขาเป็นชาวต่างชาติได้ เหมือนช่อง YouTube เนี่ย มันดูมันไปทั่วโลกเด้ YouTube อ่ะ มันไม่ได้อยู่แต่ในประเทศไทย ต่างประเทศ อ้าว เขมร เวียดนาม อเมริกา อังกฤษ ญี่ปุ่น ฮ่องกง เขาก็เบิ่งได้ แต่เราจะสื่อสารเขายังไง เว้าบ่เป็นค่ะ แต่บอสเราเคยไปอยู่ต่างประเทศมา เราเคยไปทำงานต่างประเทศมาแล้ว เราอ่านออก เราเขียนได้ เราเลยเก่ง
เดี๋ยวจะส่งแม่ไปสระผมก่อนนะ แล้วลูกไปซื้อดอกไม้แล้วมารับ
ได้ลูกได้ เพิ่นเลยเก่งน่ะนะทุกคน อันนี้แม่ก็ยอมรับในความสามารถ ในการพลิกแพลงหาเงิน เราเก่งอีหลีพี่น้องเอ้ย เด้อ คลิปนี้ใครมาฟังก็ให้เข้าใจไว้เลย ถ้าไม่มีบอสโจก็ไม่มีอุ๋งอิ๋ง แม่สรุปให้เลย จริงๆ แกจำเป็นต้องพูดคำนี้ เพราะมันมีคนที่บางคนก็หวังดีประสงค์ร้าย บางคนก็โจมตีเรา บางทีแบบ แต่ผมคือผู้สร้างนะ ผมคือผู้สนับสนุนอุ๋งอิ๋งนะ แล้วบางคนก็สิว่า บอสก็ทวงแต่บุญคุณ ทวงแต่บุญคุณอยู่หั่นล่ะ เว้าไปเว้ามากอะ ผมเป็นคนสร้างน้องนะครับ ผมคือผู้ให้โอกาสน้องนะครับ คนก็ว่าบอสก็ทวงแต่บุญคุณเบิดปี แต่มันก็เป็นเรื่องจริงที่แกมีสิทธิ์ทวงนะ <laughs> อีหลี เออ บอสเราทวงบุญคุณตลอด เราจำเป็นต้องทวง เพราะว่ามันมีคนสิจ้องเล่นงานเราน่ะ ว่าให้เราตลอดว่า เออ ถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งบอสโจก็ไม่รวยขนาดนี้ ไม่ปังขนาดนี้ เราก็ต้องเถียงล่ะ มันความจริงมันเถียงได้ ค่ะ ความจริงพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิม อีหลี <laughs> บายบาย เดี๋ยวเจอกันจ้ะ